ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันเกิดเราเอง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Perfect วันเกิดที่ตื่นเช้านะครับผมเพราะว่าตื่นมาแต่งหน้าแต่งตัว แต่ว่าจะออกไปเรียนสายเพราะว่าแบบไม่ได้อยากรีบทำมากเพราะว่ามันเหนื่อยครับผมแบบนอนไปแค่4 ชั่วโมงเองไม่มีแรงก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไป มหาลัย วันนี้ครับผมก็จะเป็น 1 วัน Vlog one day in my birthday นะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องไปหมอเพราะไปเรียน ไปเรียนเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับน้องๆนะครับผม แล้วก็ไปคาเฟ่ แล้วก็ไปนู่นไปนี่ไปนั่น แผนมีแต่ว่าไม่ได้แผนแบบละเอียดมากนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวแบบเผื่อเปลี่ยนอะไรจะได้ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับทุกคนจะบอกว่าอากาศมันร้อนมากแต่เราใส่แขนยาวมา ร้อนที่สุด แล้วแบบเหงื่อจะออกหลังเพราะว่าสะพายกระเป๋าวันนี้วันเกิดปีแรกที่เกาหลีนะครับผมตื่นเต้นเบาๆ ไม่เคยแบบมีวันเกิดที่เกาหลีนะครับผมไม่ปกติก็ไม่เคยมี วันเกิดที่ต่างประเทศเลยแต่ประเทศไทยตลอด ไม่ได้จัดอลังการมากนะครับผมเพราะว่า ไม่มีตังค์หมดตูดแล้วอ่ะคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยในการมีชีวิตรอดถึงสิ้นเดือนนะครับผม ไม่ใช่เลยนะคือตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าจะไฟเขียวเมื่อไหร่เพราะอยากข้ามแล้วไปขึ้นรถบัสได้แล้ว ทุกคนเห็นรถบัสนั่นไหมนั่นคือรถบัสเราที่เราต้องขึ้นแล้วตอนนี้คือเป็นไฟแดงอยู่แล้วเป็นไฟแดงตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นไฟเขียว พอไฟเขียวปุ๊บบัสก็จะไปแล้วเราต้องวิ่งเพื่อไปทันบัสนะครับผมคนบัสไม่รอเราเฮ้ยจะถึงแล้วไปเลยเศร้าอ่ะต้องทำกับเราอย่างเงี้ยเราจะไปสายแล้วอ่ะ มันร้อนคนเอาจริงป่ะตอนแรกมันจะไม่ late เว้ยแล้วแบบรถบัสแต่ละคันมันมาช้าใช่ป่ะเราเนี่ยก็ต้องรอรถบัสแบบอีกคันหนึ่งใช่ป่ะก็เลย late เพราะปกติออกเวลาแบบออกเวลาเดียวเลยนะแบบเมื่อวานก็ออกเวลาเนี้ยไปถึงก็ไม่ได้ late เนี่ย50ละ10 นาทีก็ไม่ทันอยู่ดีอะทำไมดีอ่ะตอนแรกคิดว่าจะไปโรงเรียนก่อนแบบเร็วๆด้วยนะเพราะว่าแบบจะได้แบบไปหาที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนบัสต่อคันต่อไปคนเยอะมากแล้วเมื่อกี้คัน740อ่ะไม่มีคนเลยเว้ยต้องไปนั่งแบบ 110B แทนแล้วคนเยอะมากคนเศร้า และแล้วเราก็ถึงมอแล้วนะครับผมคืออีก1 นาทีเริ่มเรียนแล้วแล้วก็มาสายอยู่ดีทุกคนคือแบบคนเยอะมากจนเราถ่ายเนี่ยแบบ จะถ่ายตอนแบบติดบัตรอะไรเงี้ยแบบไปคอนเทนต์อะไรเงี้ยไม่ได้ถ่ายเพราะอะไรเพราะคนเยอะเบียดแบบปลากระป๋องมากพูดเลยนะคนปะเนี่ยเราก็ขึ้นเนินอีกแล้วทุกคนแล้วแบบจะบอกว่ามอเราเป็นมอเนินใช่ปะจะสวิตช์กล้องให้ดูว่าเนินคือยังไงในมอของเรา นี่ทุกคนเป็นเดินอย่างงี้แล้วประเด็นคือน้องเราเคยเรียนตรงนู้นเลยเรียนตรงนู้นเลยอะแล้วขึ้นแบบขึ้นไปเลยสงสารน้องมากน้องก็เหนื่อยข้างหลังมันเป็นแบบ slope เลยอะฟู่ แล้วก็คือเดินไปทางนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จะเจอตึกที่แบบน้องๆเขาเรียนกันซึ่งเราไม่ได้เรียนเราเรียนตึกนู้นเรียนตึกเคนะครับผมแบบพาทัวร์มหาลัยหรือว่าอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ตอนนี้เหนื่อยเราจะพาทุกคนไปทัวร์มอนะครับผมถ้าทุกคนแบบอยากไปดูอะไรเงี้ยครับแต่ประเด็นคือบัตรนักเรียนเราจะหายไปไหนหรือเปล่าประเด็น ถ้าหายก็คือเข้าห้องสมุดไม่ได้ นี่นะครับผมเราก็ผ่านตึกนี้มาแล้วเราก็เดินไปอีกทางหนึ่งจะเป็นทางนี้นะครับผม นี่จะเป็นทางนี้นะครับผมคนนั่นคือทางเข้าของตึกเรานี่นะครับผมคือตึกเรา เราอยู่ชั้น4นะครับผมคือตรงเนี้ยขึ้นไปมันก็ชั้น3แล้วใช่ไหมเราก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้น4แล้วบรรยากาศมอก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็ตึกห้องสมุดหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่สิมันเป็นห้องสมุดกี่ที่ไม่รู้ว่าที่นี่เยอะมากๆมายๆมั้งใบไม้ที่เวลาเป็นสีสวยมากทุกคนแบบเป็นสีน้ำตาลสวยๆตอนนั้นคือเรายังเรียนออนไลน์อยู่เราก็เลยไม่เห็นนะครับผมนี่ชื่อตึกของเรานะครับผมตึกคิมเดคอนกวานนะครับ ทุกคนก็ถึงห้องเราแล้วนะครับผมขอตัวไปเรียนก่อนนะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอาจจะตั้งกล้องให้ดูได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ก็จบคาบแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช่เราหิวครับเราอยากได้กาแฟตอนเนี้ย เตรียมกินกาแฟอยากได้กาแฟมากเลยอะคนดูดิใต้ตาตกร่องอีกแล้วอะรู้สึกว่าต้องไปทำอะไรสักอย่างกับใต้ตาสักหน่อยแล้วไหมแต่ว่าแบบเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะหิวข้าวจัง
อยากโดดเรียนไปกินข้าว
อ๋อ 고마 워
อ๋อใช่ใช่ลืมเลย
고마워. 고마 워.
이거, 아, 좋아, 좋아.
어, 너무 귀여워. 가즈?
응, 같이.
아, 귀엽네. 아, 감사합니다. เขินเลยแต่พ่อมัน
생일 축하합니다
어머.
네.
어.
생일 축하합니다
아, 감사합니다. 여러분.
ตรงกลางหายไปไหนก็ไม่รู้
นี่คุกกี้ไออุ่นนะครับผม
แกล้งเลย
แว่นสวยมากเลยอะพี่
เป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อน่ะ
เจนนี่เหรอแต่ว่ากระเป๋าเจนนี่น่ารักนะที่ได้มา
อ๋อ อยากได้แค่กระเป๋าประเด็นอยากได้แค่กระเป๋าไม่ได้อยากได้แว่นเลย
อ่าเก็บ ประเด็นน้องมีอันหนึงที่อยากได้มากๆเป็นแบบของเจนนี่เหมือนกันแต่ก็แบบมันหมดอะเสียดายมาก
อันไหนอ่ะ
你们
อันที่แบบมันเป็นแบบใส่ได้ทุกวันอะไออย่างนั้นน่าจะหมดเร็ว
泰国画长期能听懂吗？
อันนี้ก็ใส่ทุกวันนะ
怎么画？
ไม่ของน้องแบบแว่นแบบ
ใส่เหรอ
因为
ใช่ใช่
อ่
我们
ใช่ใส่ได้ทุกวันอะไรเงี้ย
า อ่
下周放假
นั่นแหละ
า
응, 맞아,맞 아.
对吗？嗯，
ทำไม
对吗？
对
嗯，对。
คุยกันรู้เรื่องไหมเฮ้ย
对。
내가 그 텔레비 전 은 봐서 그 눈이 진짜 아파.
อยากกินกะเพรามากเลย เออ
어, 왜?
คือแบบ
아니 그
พี่อยู่ไทยพี่ก็กินบ่อยแล้วไงแต่พอมานี่แล้วมันคิดถึงแล้วก็เปิดรูปอีก
어젯 밤은 3 시 만 잤 었는데
소셜 실패.
No.
배고파. 너무 예쁘다.
Ugly. <laughs>
아, 왜?
No, ugly.
아니야.
No, 안 돼.
진짜 예뻐.
안 돼, 안 돼, 안 돼.
우리 여동생 진짜 예뻐.
맞아.
오케이. เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราเรียนเสร็จเลยแล้วกันเพราะว่า เอ้ย อาจจะถ่ายแบบถ่ายตอนเรียนได้แวบๆหนึ่งแต่เราจะไม่ใช้ขาตั้งเพราะว่ามันอลังการเกินไปแบบขาตั้งแบบเบิ่มมากๆ กลัวอาจารย์เขาจะตกใจเราก็จะแบบจะแอบตั้งเอาแล้วกันนะทุกคน แต่ตอนนี้หิวน้ำ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อน เดี๋ยวเจอกันหลังเลิกเรียน นี่คือเสียงของจักรจันทร์เหรอ เสียงจิ้งหรีด
เออเหมือนที่ไทยเลยเนอะสิ่งนี้
มันจะหลับแล้วเสียงเงี้ย โอเคทุกคนบ๊ายบายเจอกัน
여러분 수고하셨습니다.
수고 많으셨습니다. เรียนเสร็จแล้วทุกคน ทุกคนจะจังไปกันเถอะ
소문. 그래서 고했어요.
ทุกคนเสร็จแล้ว
한순 간
Let's go
같아요.
และแล้วเราก็เรียนเสร็จแล้ว ในสภาพที่เหมือนตายไปแล้วพี่โอ้ยเหมือนน้องตายไปแล้วเลย อยากกลับไปนอนมากคนไปเราจะไปตึก AR กันนะครับผมไปหาน้องๆกัน แล้วก็กลับไปวางกระเป๋าเพราะหนักไม่ไหวแล้วตอนนั้นหน้าเหมือนต้องแต่งหน้าเพื่อเพราะว่าแบบเครื่องสำอางเต็มแมสแล้วนะครับผมไม่อยู่ติดหน้าเลยติดแมสหมดเลยเศร้ามาก ทุกคนเจอน้องๆแล้ว Hi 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 แบมอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะห้ามหลบกล้องนี่คือคำสั่งของพี่ในวันนี้พอเราต้องรีบกลับบ้านกลับบ้านไม่ทำอะไรหรอคนเนี้ยบอกใครแล้วว่าต้องเปลี่ยนชุดมาตั้งแต่แรกถ้าจะไปตี้จะเปลี่ยนชุดเพราะว่าจะไม่ใส่เสื้อนี้ไปเด็ดขาดร้อน
Happy birthday.
Thank you thank you มาก
Happy birthday to you.
แล้วพ่ออ่ะ
เออนอนอยู่บ้านไม่สบาย Happy birthday to you.
ทุกคนเอานี่ไปเก็บทีดิ
Happy birthday Happy birthday ยังร้องไม่เสร็จเลยร้องจะถึงหน้าโรงเรียนเลย
ใครได้เอานี่ไปเก็บทีดิ เออร้องไปร้องไปเรื่อยๆนะอย่าหยุด
เฮ้ยเมื่อวานสอนอะไรมั่ง
ไม่บอกไม่ยอมมาเรียนเอง
เอ้า เฮ้ยไม่บาย
ใครไม่สบาย
ผมไม่บายโควิด
มึงยังไปกินไอ้ไส้ย่างอยู่เลย
หิวอ่ะ
ทุกคนไปเจอกันที่บ้าน หิวข้าวอ่ะ ทุกคนต้องเร็วกว่านี้นะเพราะหิวข้าวไม่ไหวแล้ว มิวเข้าได้ไปชุบ2 นาที
ไม่ได้ต้องเปิดหน้าอีกนิดนึง
มิว bye bye เปล่า
เดี๋ยวอันนี้พี่ไปไหนอ่ะ
บ้านไงบ้านเหมือนจะมาแล้วเลยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวมากชินชรเลยแล้วกัน ทุกคนบัสเราอยู่ตรงนี้เราเข้าไม่ได้บัสเราอยู่ตรงนี้บัสอยู่ตรงแบบเลยที่จอดบัสไปแล้วอะเข้าไม่ได้แล้วไป warp เจอกันที่ชินชรไม่ก็ขับจอง ไม่รู้ตอนนี้ bye bye ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในชินฮาชอนแล้ว ที่แปลว่าอยู่ในสถานีเฉยๆเราก็จะไปอัพกุจองโดยการนั่งรถไฟฟ้าไปลงที่สถานีวังชิมหนีแล้วเราต่อสายสีเหลืองไปที่ อัพกุจองเรดิโอยอกซึ่งตอนนี้นั้นร้อนมากๆ ร้อนขนาดไหนให้ทาย ขนาดที่ว่าอยากถอดเสื้อเดิน
อุ้ย
เซ็กซี่ทุกคนจะบอกว่า ร้อน ที่แบบ
ต้องค่ะ
ทุกคนคิดว่าหน้าเราวอกไหมหน้าวอกกด1ไม่วอกกด2ทุกคนกรุณาเป็นกำลังใจให้เราโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์
มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนไป let's go to อัพกูจองไปบ่อยมากเหมือนเป็นบ้านตัวเองแล้วอยู่มากกว่าฮงแดง ทุกคนตอนนี้เราถึงอัพกูจองมาที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ประตู 5 นะครับผม อยู่ประตู 5 เดินออกมาก็เดินไปเรื่อยๆ ตาม map เพราะว่าเราไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน เพราะเราไม่รู้ว่าเดินไปยังไง Hi ชา มาแล้ว น้องซาชานะครับผม ไปกินข้าวกันเถอะ ตอนนี้แบบมิวมาเบลแนะนำ นี่ซาชา โอเค ทุกคนแดดแรงมากแล้วก็ลมแรงด้วย คือตอนนี้เรากำลังเดินมาทางเดียวกับที่เราเดินมาครับผมใช่ปะแต่ว่ามันจะไกลกว่าเดิมนิดหน่อยต้องใส่สีขาวมาทุกคนพูดเลยว่า see through นี่มันจะเป็นทางนี้ ทุกคนเห็นแบบตรงคำว่า Ministop ปะตรงคำว่า Ministop อะมันจะมีครับผมอยู่ข้างล่าง ทุกคนนี่แหละครับผมนะครับผม นี่ London Bagel Museum คนเยอะแบบเบิ่มๆมาก แต่เราจะไม่กินเราจะเดินผ่านไปเฉยๆ เพราะว่าคนเยอะเกินไป ทุกคนจะถึงร้านที่เราจะมากินแล้ว แล้วสองคนนั้นข้ามไปทำอะไรฝั่งหนูนไม่เข้าใจ ไปทำอะไรฝั่งหนูนะสองคนนั้นนะพอถึงความเป็นจริงแล้วขอให้ไม่มีคิวจะได้กินเลย ร้านที่เราไปกินวันนี้ชื่อว่าร้านดาเมเชียน101นะครับผมใกล้ถึงแล้วร้อนทุกคนถึงแล้วร้านนี้ ร้านคือทางเข้าอย่าบอกต้องรอคิวนะ ขอร้องเถอะ ทุกคนเมื่อกี้เราอยากไปแล้วรอแค่3คิวเท่านั้น ร้านนี้เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งเป็นร้านที่แบบเราชอบแล้วก็ถ่ายรูปสวย ไปเราไปหาที่รอสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาครับผมทุกคนเราได้โตแล้ว ทุกคนในที่สุดเราก็ได้ขึ้นมาข้างบนแล้ว แล้วก็อยู่ตรงแอร์ด้วย ซึ่งตอนนี้นั้นอยากถ่ายบรรยากาศให้ดูมากแต่ว่าคนเยอะแบบเบิ่มๆแต่ว่าเดี๋ยวแบบไปแอบถ่ายมาให้ทุกคน
วันนี้หล่อมาก
อยู่แล้ว เดี๋ยวไปคาเฟ่ต่ออยากได้เจ้าทอมันเตอร์อะ
ไปดิ
นั่นแหละประเด็นคืออยากได้
อันไหนอยากได้อันไหน
จริงๆอยากได้ของเจนนี่แต่ของเจนนี่แบบมันหมดไปแล้วอะ
ใช่มันสวยเอาเพิ่งถามมา
นั่นแหละประเด็น อ่ะเอาละ
เอาละ
ฉันจะมีตัวยูให้ซื้อไว้ <laughs> แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะหาบรรยากาศให้ดูนะครับผมอ่ะเริ่มเลย คนเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นเด็ก เจ็บมาสุดนี้ต่อ เด็ก
เยอะไปเหรอ
ก็กูกินสองแก้วกูปกติของกูมาหกคน
สั่งเจ็ดแก้ว
มาคือมาหกคนอีกสองคนเขาไอ้นี่อยู่คนอะเล่าต่อคือเมื่อกี้เกิดเรื่องที่ รับไม่ได้ขึ้นมาก็คือ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเขาเดินมาถามว่าสั่งยัง
ซึ่งเรานั้นสั่งไว้แล้วเราก็ถ่ายเราคือเราถ่ายด้วยเว้ยว่าเราสั่งไปแล้วเขาบอกว่าหายไปเลยเว้ย
เหี้ย
ที่เราสั่งอ่ะคือมันหายไปหมดเลย แล้วก็แบบรอครึ่งชั่วโมงแล้วนั่งหิวข้าว
ต้องรอใหม่อีกเหรอ
ทุกคนคือนั่งหิวข้าวกันแบบกูหิวข้าวไม่ไหวแล้วอ่ะก็คือทานคาเฟ่อ่ะก็จะได้ไปอ่ะ6 โมงเย็น
คาเฟ่ไหน
คาเฟ่ไอ้นั่นแหละไอ้เซ็นทรัลมอนเตอร์คิดว่าจะไปหลายที่อยู่เพราะว่าอยากไปถ่ายรูปด้วยก็คือ ชาติจะได้กินข้าวไหมอันดับแรก
ฟาดเคราะห์ไงฟาดเคราะห์ก่อน
วันเกิดฟาดเคราะห์เลยหนึ่งขอร้องให้เขามาเร็วๆก็พอแล้วตอนนี้ไม่ไหว
ว่าเขาน่าจะรัดคิวให้ปะ
ก็อาจจะใช่เพราะว่าเราก็สั่งไปแล้วแต่มันไม่ขึ้นน่ะไม่ใช่ว่าผิดเราซะหน่อยหรือเปล่า
ใช่เราก็โชว์รูปให้เขาแล้วด้วย
เออว่าเราสั่งไปแล้ว
จะวี
สั่งไปเยอะนะประเด็นอาจจะเรื่องเพราะเราสั่งเยอะอาจจะเรื่องเพราะเราสั่งเยอะก็ได้
อืม
ก็เป็นไปได้
เยอะเกินไป
โอเคทุกคนรอข้าวมาเดี๋ยวถ่ายข้าวให้ดู พูดแสบจริงๆไม่ใช่นะ
ก็คือทุกคนก็คือพร้อมใจกันโชว์
แต่ประเด็นคืออะไรวะประเด็นคือสามคนอะ หายไป ทุกคนในสุดอาหารของเราก็มาแล้วสั่งแบบ นิดๆหน่อยๆไม่เยอะมาก มากัน6 คนกินหมดอยู่แล้ว แต่น้ำฉัน2 แก้วนะประเด็นอะ เฮ้ยถือว่าน้อยนะ ถ้าอย่าง6 คนอะผักกาดกะหล่ำ เฮ้ยลองกินดูฉันว่ากินได้
กินเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
กินได้เลยเชื่อเถอะ กะหล่ำปะผักกาด
เฮ้ยมันได้เอ้ยมันได้จริงๆ
ใช่หรอขอลองเลยวะ
มันคือสปีแนชเว้ย
ทุกคนก็คือตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์แล้วก็ไปคาเฟ่ต่อ เดี๋ยวเราไปไหนต่อมิว คาเฟ่ชื่อ <laughs> คาเฟ่ตรงไหน ชั้นไหน <laughs> กำลังคิดอยู่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแล้วไปลุกกันเลย ทุกคนและนี่ก็คือค่าเสียหายของเราในวันนี้ 274,500 วอน เราจะรอชาถ่ายรูปฟิวๆก่อน ถ่ายรูปฟิวๆเนี่ยหน้ามาแตกอะ
หัวแตก
เราจะถึงเซ็นทรัลมอนสเตอร์แล้ว เราต้องได้แว่นสักอันแล้วปะแต่เดี๋ยวก็เอาแสบตา อิ่มเกินไปพอเราถึงแล้วปะ let's go ทุกคนอยู่ๆเราก็เสียตังค์ เนี่ย hand cream อันนี้หอมมากอะ คือทุกคนเมื่อกี้เราไปดมมันใช่ปะจริงๆเรามีอีกอันนึงไปกินเฟียร์ใช่ปะอันเนี้ยเพิ่งมาดมที่นี่แล้วแบบหอมมากก็เลยแบบได้ไปเลยจ้า ทุกคนคิดว่านี่น่ารักปะ หรือว่าคิดว่ามันแบบมันหล่อมันเท่ไหมชาได้ซื้อเลยคิดว่าจะซื้ออันเนี้ย ของเจนนี่ด้วยทุกคนคิดว่ามันเหมือนคุณชายจุฑาเทพไหม
เธอแต่งตัวใช่มาก
นี่ว่าได้
ใช่เลย
เฮ้ยเฟี้ยว
เลิศ
เลิศอ่ะ เฮ้ยมันได้มันได้ มันได้ ทุกคนเราได้มาแล้ว ก็คือ แว่นจุฑาเทพแว่นคุณชายจุฑาเทพใส่แล้วเหมือนคุณชายจุฑาเทพมาก ก็เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ชั้น M นะครับผมก็พอจ่ายตังค์เสร็จก็เดี๋ยวจะลงไปคาเฟ่กันแล้วครับ นี่ครับจ่ายตังค์ชั้น M ข้างล่างก็คือที่เราผ่านมา ตรงนี้ เราก็รอจ่ายตังค์อยู่ ทุกคนคืออันเนี้ยสวยมากเรากับหมิวอยากได้แต่ว่าเขาเขียนไว้ว่า not for sale เศร้าเวอร์ นี่ทุกคนที่เราสั่ง เอาจริงรู้สึกว่าอยากสั่งก้อนใหญ่นะแต่ว่ากินข้าวมาด้วยอะไรด้วยอ่ะสั่งแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเพราะว่าไม่งั้นน่าจะเดินไม่ไหวแล้วก็ไปคาเฟ่หนึ่งไม่น่าไหว ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ1 ทุ่มแล้วเป็นเวลา 6:50 ก็จะแสงสวยจริงโอ้สวยมาก
ยังไม่ชินค่ะ
ทุกคนแสงสวยดูเตาดิ แสงสวย ป่ะทุกคนเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันคนละเกิน10รูปละเราก็กำลังจะไปตู้ถ่ายรูป เพราะเรียกว่าคนเราจะไปถ่ายรูปร้านหนึ่งกันที่เป็นร้านสติกเกอร์ยิ้มยิ้มมันน่ารักมากเลยมันเดินไปทางนี้ถูกปะวะเอาทุกคนแต่ว่าเราหลงทางเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะขอหาก่อนตอนเนี้ยทุกคนนี่ร้านถ่ายรูปร้านนี้ที่เราจะมาถ่ายกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็กำลังเดินไป รถไฟฟ้านะครับผมด้วยความเอื่อยเฉื่อยมากเพราะว่าเหนื่อยมากๆที่เหนื่อยไม่ใช่อะไรนะหลับน้อยมากเมื่อคืน3 ชั่วโมงเองไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่ฮงแดนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ฮงแดแล้วแต่ว่าเหลือแค่2 คน
ใช่
เพราะว่าแยกกับอีก3 คนก่อนแล้วค่อยกลับไปเจอกันตอน3 ทุ่มเรามิวกับแบมเพราะว่าเดี๋ยวเราไปหาที่ห้อง
เจอใครนะ อ๋อ
ก็เราแยกออกมาซื้อเสื้อนะครับผมเพราะว่าจะเปลี่ยนเสื้อก่อนไปตี เพราะว่ามันจะดูแบบเต็มไปหน่อย ทุกคนเราได้มาแล้วเสื้อผ้าเปลี่ยน ของนี้เป็นแบบเสื้อเชิ้ตแขนสั้นขาวปกติเพราะอากาศมันร้อนไม่ไหวเราจะไม่ใส่แขนยาวเด็ดขาดแล้วตอนนี้ เข็ดของชาได้เป็นเสื้อ
หลังเปลี่ยน เธอสิคะปกติเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูว่าจะออกไปตี้ยังไงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบถึงแบบตอนตี้ใช่ป่ะเพราะว่าแบบคนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่น่าจะสะดวกเท่าไหร่ในการถ่ายทำนะต้องขอโทษนะที่นี้ด้วยแต่ว่าถ้าคนอยากแบบตี้เราก็จะแนะนำได้ถ้าอยากตี้นะเราก็จะแบบมีที่แนะนำให้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากฟังไหมหรือแบบอยากแบบอยากรู้ว่าตี้ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสามารถพูดคุยกันได้ถึงเราจะไม่ได้ตี้บ่อยแต่ว่าเรามีคนที่ตี้บ่อยติดตัวเราอยู่เราก็จะรู้นะครับผมเขาเรียกว่าไปแบบทำ research ได้อะ
ทำ research
ทำ research ได้ ไปห้องมิวกับแบมกันนะครับผม Let's go ทุกคนนี่คือ outfit ของเราในตอนนี้ ก็คือแค่เปลี่ยนเสื้อเฉยๆแล้วก็ออกมาเลยแล้วแต่งหน้าเพิ่มนิดนึง ก็คือตอนนี้อยู่ฮงแดแล้วกำลังจะเดินไปสนตีทุกคนโปรดเป็นกำลังใจพวกเราในการมีชีวิตต่อในคืนนี้ด้วย แล้วก็ลิขสิทธิ์แน่ๆเพลงนี้ เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่ๆไม่น่ามีอะไรแล้วก็ขออนุญาตไปตี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เหมือนที่เรามีความสุขในวันเกิดวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับ บ๊ายบาย ทุกคน มานี่ก่อน บ๊ายบาย ปิดทีปิดทีมิว
อีกนานปะเนี่ย